คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่สิบสองตอนที่หกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ อ่าก็คือการที่ ยืม อักษรไทยนะครับ มาเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็เขียนไปตาม หลักภาษาไทยนะครับผสมกันนะ แต่ ใส่ในแล้วมันเป็นภาษาล้านนานะครับมันก็คนอื่นบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ คนที่บ่ฮู้ภาษาล้านนานะครับบ่ได้เรียนมาก่อนบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ อ่า มันเป็นกรรมมาเทียบมาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างตัวคอควายเนี่ย ยืมมันมาเทียบเป็นตัวกะนะครับในภาษาล้านนานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวญะนะครับคนทั่วไปถ้าอ่าน หมูเรื่องหูราวก็ต้องอ่านว่า คันสุติยา มันก็เบี้ยวไปผิดเพี้ยน จากสำเนียงล้านนาเลยนะครับ กำนี้ถ้าคนเปิ้นหูนะครับในภาษาล้านนาพวกก็จะอ่านว่า กันสุริยานะครับมันก็ต้องอ่านอย่างนี้นะครับที่เปิ้นหูภาษาล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่บ่ฮู้หรือบ่เคยเรียนก็คือไปศึกษา ภาษาปริวรรตแบบที่สามพุ่นนะครับ ค่าวหงษ์หินนั่นนะครับเป็น ค่าวจ๊อยนะครับที่เปิ้นเขียนไว้ ในสมัยโบราณนั่นนะครับ ก็คือลักษณะกับข้าวสามบาทนี่เองนะครับ ที่หั่นกันในปัจจุบันนี่นะครับ ก็มีเต้าเอี้ยนะครับข้าวสามบาทนะครับก็คือบาทก้อมนะครับบาทข้าวก้อมนะจะอยู่ตรงนี้นะตรงกลางนี่นะครับ บาทที่สองก็คือบาท สลัดขึ้นนะครับมันก็จะมีห่างสองตัวนี่สลัดเสียงขึ้นนะครับเสียงไปเสียงตรีนะครับ บาทที่สามคือบาทสลัดลงนะครับก็คือ อ่าลงมาเสียงสามัญเนี่ยสะบัดลงมามันก็ม้วนเสียงไปอย่างนี้สามหางนะครับ อ่ามันก็จะบ่มี แบบอื่นแล้วนะครับก็คือมีเต้าเอี้ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามาดูฉันทลักษณ์ บาทสลัดลงนี่เลยนะครับ ท้าย วรรคที่สามเนี่ยนะครับ เปิ้นจะลงด้วยเสียง โทพิเศษเท่านั้นนะครับ สำหรับสองตัวสุดท้ายนี่นะครับ คำสุดท้ายก็เป็นเสียงสามัญนะครับ รองสุดท้ายนี่ ในค่าวหงษ์หินนี่จะพบว่ามีอยู่สามเสียงนะครับคือเสียง สามัญเสียง จัตวาและก็เสียงตรีสั้นเท่านั้นนะครับ ในค่าวสี่บทนั้นก็จะพบว่ามีอยู่สองเสียงนะครับก็คือเสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้นนะบ่มีเสียงอื่นนะครับ เปิ้นมาเอาเสียงเอกหรือไม้เอกมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่า จะทำให้ เอื้อนบ่ได้นะครับมันจ้อยมันเอื้อนยาวบ่ได้นะครับเสียงเอกมันก็จะซื่อกเด็กลงมาเนี่ยนะครับ สำหรับ บาทสลัดขึ้นนั่นนะเอกตรีจะดีที่สุดนะครับ แต่นี่เป็นเอกแต่เสียงโทนะครับแต่ไม้เอกนะครับ เสียงเอกหรือไม้เอกนะครับเอกตรีนะครับ จะดีนะครับ ในท้ายบาทก้อมข้าวก้อมนี่นะครับก็คือเอกโทพิเศษนะฮะ จะดีที่สุดนะครับถ้ามีก็เอาเสียงอื่นได้นะครับมันมีปัญหานะครับ เอามาฟังจ้อยเลยนะครับ กันสุริยาเป่ง ขึ้นสู่ฟ้า นางอยู่ท่า องค์ใจ พอสามโมงกอง บ่ายค่อนปลายปลาย บ่หันองค์ใจ มาถึงหอดหัน ก็ยินสังกาพระไทยสลัง ว่าสามโมงยังล่วงปน เลยเข้าสี่โมงมาฮือโซนโซนส่วนพระเจื้องเจ้า โพธา ยังบ่ปอกปิก จิตเจตสังกา หรือจอมละจา เลยเมื่อแหล่งลาง ปลาณสีบ่หยุดอยู่ทาง สามเฮาหา พี่น้อง ปรึกษากันที่ในห้องต้อง จักคืนอื่นอัน สันใด ตั้งสามนางยักษ์ มีความสงสัย ก็ยกเวใจ ไปตามหาเจ้า กันปนสากรสามนางนอนเนา ก็พอลงมาตีทับ บ่มีผู้คนตู่ปางก้นยับ ลุลมเสียง ทำลาย หันพระนอนเนื้อ ตอดองค์ตนตาย ง่ายนอนดิน ตีหิมข่ายตั้ง นางสัตตาหันก็ตกสลัง หยุดผาสตางตีนั้น ก็รีบลงมาหาเจ้าเจียงจัน ปากันหอบอุ้ม เอา องค์ ว่าเจ้าตีฮัก ภาพยักษ์ตั้งคู่ ผีพายพุงบ่ตำหายใด ดังลือมาตายอยู่หิมตีไกล จากถึงปลา แห่งเต้า จากถึงปลา แห่งเต้า